อ่า สวัสดีครับก็ พร้อมโอเคก็มาตรวจเคสก่อนกลับบ้านอีกเคสนะครับเคสนี้ก็มีลักษณะแบบยังไงเดี๋ยวมาคุยกับคนไข้กันก่อนนะครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็คุยกันก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินกลับนะคะเคสนี้ขึ้นเครื่องบินเลยตอนบ่ายนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณ5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงนะคะก็จะยืนยันอีกทีว่าผ่าตัดเสร็จเนี่ยสามารถขึ้นเครื่องบินได้เลยนะคะบางคนเนี่ยมาจากสิงคโปร์เนี่ยวันสองวันผ่าเสร็จก็กลับไปก็มีนะครับอันนี้ก็กลับต่างจังหวัดเนี่ย ขึ้นเครื่องบินได้ตามปกติตอนขึ้นเครื่องบินก็จะปลอดภัยไม่มีอาการผิดปกติอะไรหรอกครับเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับมันจะไม่ได้ทำให้เลือดออกหรือความดันเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะคะ นะดังนั้นสบายใจได้ไม่ต้องกลัวสมัยก่อนมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งอะค่ะที่บอกว่าโอ้ขึ้นเครื่องบินแล้วซิลิโคนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็จะมีคนไข้มาถามแต่หลังๆคนไข้คงรู้หมดแล้วล่ะไม่มีใครถามละ
ค่ะ
นะครับโอเค เอาคำถามที่ทุกคนอยากทราบก่อนผ่าตัดเมื่อวาน ปวดไหมคะปวดมากไหมคะ
ไม่ปวด
ทรมานไหม
ไม่ปวดนะคะ รู้สึกแน่นๆที่หน้าอกอะค่ะตรงบริเวณแผลไม่มีปวดนะคะ
อ่าตรงแผลไม่ปวดอะไรเนาะแต่ตึงๆบริเวณหน้าอกใช่ไหมคะค่ะตึงๆเพราะว่าเนื้อเราอาจจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังตึงๆอยู่นะคะเนื้อพูดง่ายๆคือเนื้อไม่ได้คล้อยไม่ได้แบบผิวหนังยืดมาก
ค่ะ
นะครับแล้วการผ่าตัดเราใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อนะครับที่ใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อคนไข้ผอมๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อเสมอเพราะว่า ซิลิโคน มันจะอยู่กับคนไข้ยาวมากเป็น10 ปีใส่ไว้เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะสวยอยู่แค่ปี2ปีแรกๆส่วนใหญ่หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีริ้วบ้างหรือเห็นขอบบ้างนะครับแต่อย่างเงี้ยสบายใจได้ว่ามันจะอยู่ได้ยาวนานแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเขามี research มีงานวิจัยแล้วว่ามันจะปลอดภัยกว่านะคะ นะ แล้วก็เลือกผ่าตัดแผลรักแร้หรือราวนมนะคะ
แผลราวนมค่ะ
ราวนมเพราะอะไรนะคะ
เพราะว่าน่าจะดูแลง่ายกว่าแผลรักแร้ค่ะแล้วก็ฟังคลิปคุณหมอ
ค่ะ
ก็คุณหมอให้ความรู้ว่า แผลใต้ราวนมเนี่ยมันช่วยอะไรหลายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ค่ะก็แผลใต้ราวนมเนี่ยเป็นแผลที่ปัญหาน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เกิดพังผืดน้อยที่สุดแล้วก็การแก้ไขก็แก้ไขง่ายที่สุดนะครับอย่างในต่างประเทศเนี่ยอันดับหนึ่งอ่ะเขามีรีวิวในคนไข้เป็นหมื่นๆคนเนี่ยก็พบว่า 80% ก็ทำราวนมกันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าในฝรั่งเนี่ยอันดับ2เป็นที่ปานนมด้วยซ้ำเพราะฝรั่งเขาปานนมใหญ่แต่คนไทยอันดับ2เนี่ยเป็นรักแร้
อืม ค่ะ ค่ะ
อันดับ3เป็นปานนมอะไรประมาณนั้นนะคะ จริงๆเราไม่ปานนมเนี่ยเป็นอันที่ไม่ดีที่สุดเลยล่ะเพราะว่ามันพังผืดก็เกิดเยอะเนาะแล้วก็ความรู้สึกก็จะผิดปกติไป
อืม ค่ะ
ความรู้สึกปกติไหมคะบริเวณหน้าอก
ปกตินะคะ
ปกติใช่ไหมคะ การผ่าตัดพวกนี้จะไม่ทำให้ชาถาวรนะครับไม่ต้องกลัวความรู้สึกอะไรก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
ช่วงแรกบางคนอาจจะเจ็บจี๊ดได้นะครับเพราะว่ามันยืดเร็ว แต่ผ่านไป3เดือน6เดือนมันจะกลับมาปกติเลยครับไม่ต้องเป็นต้องกังวลหรือไม่จำเป็นต้องไปกินยาอะไรเร่งนะครับ แผลเนี่ยก็จะค่อยๆหายนะในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มียาอะไรวิเศษที่ทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะต้องรอเวลาอย่างเดียวนะครับผมจะบอกคนไข้ว่าแผล
อืม
กับ ทรงเนี่ยกว่าจะเข้าที่ 100% อาจจะ3เดือน6เดือนประมาณนั้นครับ นะแล้วก็นี่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะมาตรวจครั้งแรกสักเดือนกว่าๆเลยก็ได้นะคะ
น่าจะแบบ เลยเดือนไป
เลยเดือนใช่ไหมครับ
เพราะว่าอยากมาแล้วก็มานวดพอดี
ได้ค่ะได้ค่ะคือมาไกลเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งเครื่องเพื่อมาตรวจอย่างเดียวนะคะเวลามีธุระมีอะไรมาได้
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็มาเดี๋ยวเราจัดให้พร้อมกันนะคะนวดด้วยเลเซอร์ด้วยแล้วก็พบแพทย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
แต่นี้ก็จะรบกวนว่าต้องแกะพลาสเตอร์เองนะคะ
ได้ค่ะ
ครบ7วันก็ค่อยๆแกะออกได้เลยนะครับ
วันนี้ 14
วันนี้วันพุธ ก็เป็นวันอังคาร
ก็แกะวัน อังคารได้ค่ะ
ใช่ครับอังคารก็ค่อยๆแกะนะคะแกะเร็วเดี๋ยวผิวมันแสบนะครับ
ได้ค่ะ
ค่อยๆแกะออกมา แล้วก็ทายามียาทาแผลเป็นให้ค่ะ
มีค่ะ
บีบเท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะนิดเดียวพอค่ะแล้วป้ายแผล1ครั้ง2ครั้งเช้าเย็น
ค่ะ
หลังอาบน้ำนะครับ ไม่ต้องนวดแผล
ค่ะ
ช่วงแรกก็ไม่ต้องกลัวว่าแผลมันนูนมันจะรู้สึกนูนๆหรือมีตะปุ่มตะป่ำอยู่ข้างใต้เพราะว่า มันเป็นไหมละลายครับนะครับก็ไหมละลายมันจะค่อยๆละลายไป3เดือนถึง6เดือนครับมันจะเรียบเองนะนั่นแหละค่ะส่วนบราก็ใส่ไว้ตลอดนะครับแค่
อืม
อาบน้ำก็ถอดออกหรือถ้ามีไปงาน
ค่ะ
อะไรที่พิเศษพิเศษเราจะใส่เสื้อผ้าที่มันเห็นตรงเนินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะไม่ใส่วันหนึ่งก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ
บราหน้าอกเนี่ยมันแค่จัดทรงเอ้ยมันแค่ทำให้ช่วยยุบไวขึ้นมันไม่ได้ช่วยจัดทรงนะ
อืม
ทรงดีไม่ดีสำคัญตอนผ่าเนี่ยแหละอย่างเงี้ยผมบอกคนไข้เลยว่าโอ้สบายใจได้
อืมค่ะ
ดีแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วก็ นอนราบการปฏิบัติตัวพอทราบแล้วมั้งคะ
ค่ะ
นอนราบนอนตะแคงได้นะคะ
ได้
กินได้ทุกอย่างยกเว้นอาหารทะเลดิบนะครับ แล้วก็ปลาร้า ทานปลาร้าไหมครับคนเหนือ
ไม่ไม่ทาน
คนเหนือไม่ทานใช่ไหมครับ
ของดิบปลาร้าไม่ทาน
น้ำพริกนะคะน้ำพริกทานไหมคะ
น้ำพริกน้ำพริกบางทีมันก็มีปลาร้าอยู่นะคะน้ำพริกที่คนเหนือเขาทานจริงๆอะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าสุกๆผ่านความร้อนเนี่ยทานได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ถ้ามาแบบเสี่ยงเสี่ยงท้องเสียอะไรพวกเนี้ยนะแบบ มันจะไม่มีปัญหาหรอกถ้าเราไม่ถึงขนาดท้องเสียติดเชื้อในกระแสเลือดมีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเหมือนกันค่ะถ้าเห็นในใบคำแนะนำจะมีว่า
อื มค่ะ
ทำฟันเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ในเดือนแรกก็ดีเพราะว่าเวลาขูดหินปูนเนี่ยเชื้อโรคมันกระจายทั่วตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ การทำฟันการรักษารากฟันอะไรเงี้ยเดือนแรกๆหลังผ่าตัดอะไรที่มี เต้านมเทียมหรือมี อย่างคนไข้ไปเปลี่ยนเข่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ควรทำเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
นะคะเรียกเสริมอีกไหมคะ
ถามคนไข้ดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหมคะ กลัวอะไรไหมคะก่อนผ่าตัดนี่กังวลเรื่องอะไรเอ่ย
พยาบาลถามว่าตื่นเต้นไหมก็บอกว่าไม่คุณหมอถามว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่ ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ
อืม
อืม
คือแบบว่า
นิ่ง
ชิ
สงสัย
มาก
ลมาก
ใจสู้
ชิล
เอาใจสู้ <laughs> อยากสวยนิดนึง
ชิลใช่ใช่
แล้วพอทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ทำเสร็จก็ไม่เจ็บนะคะตอนแรกก็คิดว่ามันต้องเจ็บบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เจ็บแค่เราแน่นๆตรงบริเวณที่ ใส่ซิลิโคนนะคะน่าจะเป็นกล้ามเนื้อเราด้วยมันยังไม่ชินนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็มาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
ก็คือมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาคนเดียวเพื่อมาผ่าตัด
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับคนเดียวด้วยโอ้โหสตรองมาก
ใช่ แล้วดูคลิปหลายๆหลายๆคนที่มาทำกับคุณหมอเขาก็เออเขาก็มาคนเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ
มาคนเดียวใช่ แล้วมาคนเดียวจริงๆแล้วเป็นยังไงคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะที่นี่ดูแลดีอะค่ะพยาบาลอาหารอะไรก็อร่อยค่ะ
โรงพยาบาลเขาก็ดูไม่น่ากลัวใช่ไหมคะโรงพยาบาลสมัยนี้มันไม่ได้มีกลิ่นแบบเข้ามากลิ่นน้ำยาน้ำยามันชื่อน้ำยาอะไรแซฟลอนนะสมัยก่อนเวลาไปโรงพยาบาลรัฐบาลอะไรเงี้ยจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งกลิ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากให้เชื้อ
กลิ่น น้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างนั้นอ่ะอืมนั่นแหละค่ะแต่โรงพยาบาลอันเนี้ยเขาก็จะไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นนะเนาะ
ค่ะ เหมือนโรงแรมอะค่ะ
เอาละ นั่นแหละค่ะก็คิดซะว่ามาพัก
ใช่
สามารถคนไข้สามารถ delay check out ได้นะครับก็คือสามารถอย่างออกเครื่องออก5 โมงเย็นเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เที่ยงคนไข้จะกลับออกไปเดินช้อปปิ้งก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรืออยากจะรอสักบ่ายสองค่อยนั่งแท็กซี่ไปทีเดียวเลยก็ได้ค่ะเอาที่คนไข้สะดวกเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
กล่องซิลิโคนจะเก็บก็ได้หรือทิ้งก็ได้นะคะใช้ซิลิโคนยี่ห้ออะไรจำได้ไหมคะ
ค่ะ อัลติเมทค่ะ
ค่ะโอเคนะคะมีความนิ่มสูงมากไหมคะ
ค่ะนี่
น่า นั่นแหละค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะเดี๋ยวพอตอนนวดจะดูว่ามัน
ค่ะ
จับได้สบายนะคะ โอเค ก็เดินทางปลอดภัยนะคะมีอะไรส่งข่าวกันนะคะแกะเทปปุ๊บถ่ายรูปมาให้ดูได้นะคะ
ขอบคุณ ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ถ่ายรูปเต้านมมาตรวจได้นะคะแต่รบกวนเวลาถ่ายรูปอาจจะต้องให้ไหล่เท่ากันนิดนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าไหล่เราเอียงไปเอียงมาเนี่ยมันจะดูเบี้ยว
อ๋อค่ะ
ดูจะดูไม่ออกว่ามันยังไงนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนแผลก็แรกๆก็จะสีน้ำตาลเข้มแล้วมันจะค่อยๆจางไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
นะคะ โอเคขึ้นรถแท็กซี่อะไรเงี้ยรัด seat belt ได้เพื่อความปลอดภัยอย่างบนเครื่องก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกี่วันขับรถได้อะคะ
ไหวขับได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะว่าผมว่าต่างจังหวัดยิ่งสบายด้วยค่ะเพราะว่ามันแค่นี้กรุงเทพจะมีปัญหาคือขึ้นที่จอดรถแคบๆอะค่ะแล้วมันต้อง
ใช่ อืม
นี่ทีนึงนี่ทีอะไรอย่างเงี้ยถอยเข้าร้านที่จอดรถเนี่ยจะยากแต่ถ้าขับเราขับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาหรอกค่ะไม่
ค่ะ ค่ะ
อ้ออีกอันหนึ่งอย่าเผลอ เอื้อม
อ๋อค่ะ
หยิบของอะไรเงี้ย
ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะได้
ถ้าไม่ไป ยกของอะไรหนักๆหรือไปทำอะไรที่มันฝืนแรงมากๆนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
ค่ะ
ครับผม ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ คุณหมอคะแล้วอย่างพลาสเตอร์ที่เขาติดกันรอยอย่างเงี้ยค่ะเราจำเป็นต้องใช้ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคใช้ตัวนี้ไปเลยเย็น
ใช่ค่ะ